มาดูแบบฝึกหัดที่ 8.1 กันนะคะ การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ตัวนี้ เติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดและเติมคำตอบนะคะ ข้อความแรก ออมยืนอยู่ข้างขวาของมะลินะคะ มะลิอยู่ตรงนี้นะคะ ออมยืนอยู่ข้างขวาก็คือตรงนี้นะคะ เราก็เติมชื่อลงไปนะคะ ต่อไปข้อความที่ 2 ปานยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลินะคะ ปานตัวปานนะคะ ยืนอยู่ระหว่างแพรกับมะลิ แสดงว่า ป่านอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แพร อยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูข้อความที่ 3 เนยยืนอยู่ระหว่างออมกับตาล เนย ยืนอยู่ระหว่างออมกับตาลนะคะ แสดงว่า เนยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตาล อยู่ตรงนี้ นะคะ พอเราได้ครบแล้วเราก็มาตอบคำถามนะคะ ตัวนี้ ยืนอยู่ข้างขวาของเนย คนที่ยืนอยู่ข้างขวาของเนยก็คือ ตาลนั่นเองนะคะ เราก็เติม ต่อไป ตัวนี้นะคะ ยืนอยู่ข้างซ้ายของเนยเรามาดูเนยนะคะ เนยอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนอยู่ข้างซ้ายก็ต้องเป็นด้านนี้ก็คือออมนั่นเองนะคะ เราก็เติมออม ต่อไป ยืนอยู่ระหว่างมะลิกับเนย ยืนอยู่ระหว่างมะลิ กับเนย มะลิแล้วก็เนยอยู่ตรงนี้คนที่อยู่ระหว่างก็คือ ออมนั่นเองนะคะ เราก็เติม ออม ต่อไป ยืนอยู่ระหว่างแพรกับออมเราก็มาดูแพรกับออม ยืนอยู่ระหว่าง แพรกับ ออมก็จะมี2คนนะคะก็คือป่านกับมะลินะคะ ก็จะได้เป็น ป่าน กับ มะลินะคะ ต่อไป ยืนอยู่ระหว่างมะลิกับตาลนะคะยืนอยู่ระหว่างมะลิกับตาล มะลิแล้วก็ ตาลยืนอยู่ระหว่างก็จะเป็นออมกับเนยนะคะ ออม กับ เนย นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นกองเชียร์สีฟ้านะคะ แล้วก็ มีช่องว่างนะคะ เรามาดูข้อคำถามนะคะ ข้อที่ 2 เติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดและเติมคำตอบนะคะ มาดูข้อความแรก พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูน เราก็มาหาปูนก่อนนะคะ ตัวนี้คือปูนนะคะ พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูน ตัวนี้ปูนหันหน้ามาทางนี้นะคะ แสดงว่าข้างซ้ายของปูนก็คือตรงนี้นะคะ เราก็เขียน พลอย ต่อไป ตัวนี้นะคะ ก้ามนั่งอยู่ข้างหลังของปูน เราก็หาปูนก่อนนะคะ ก้ามนั่งอยู่ข้างหลังของปูน อันนี้คือปูนนะคะ เพราะนั้นก้ามอยู่ข้างหลังก็จะอยู่ตรงนี้ ต่อไปข้อความที่ 3 นะคะ ตัวนี้ ออมสินนั่งอยู่ข้างหน้าของปูน ก็ปูนคนเดิมนะคะ อยู่ข้างหน้าของปูน ออมสินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อความต่อไปนะคะ อ้อนนั่งอยู่ข้างขวาของเข้ม เข้ม อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างขวาของเข้ม ก็จะเป็นอ้อนนะคะ เราก็เติมลงไป ข้อความต่อไปนะคะ นี่ อันนั่งอยู่ระหว่างเข้มกับป๊อป อัน นั่งอยู่ระหว่างเข้มกับป๊อปตัวนี้ป๊อป เข้มอยู่ระหว่างก็ต้องเป็นอันนะคะ ข้อความต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ แหวนนั่งอยู่ระหว่างก้ามกับป๊อป เราไปหา ก้าม กับป๊อปนะคะ แสดงว่าอยู่ตรงนี้นะคะ แหวนอยู่ระหว่างก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราเติม ครบแล้วนะคะ นี่ก้าม แหวน ป๊อป ปูน พลอย อัน ออมสิน อ้อน แล้วก็เข้มนะคะ ทีนี้เราก็มาตอบคำถามกันนะคะ ตรงนี้เขาถามว่าใครที่นั่งอยู่ข้างขวาของอัน เรามาหาอันก่อนนะคะ อัน ข้างขวาของอัน ตัวนี้อันนะคะ ข้างขวาของอันก็จะเป็นพลอยนั่นเองนะคะ เราก็เอามาเติมพลอยนะคะ แบบนี้ ต่อไป ใครที่นั่งอยู่ข้างหลังของพลอย เราก็มาดูพลอยนะคะ ใครที่นั่งอยู่ข้างหลังของพลอยนะคะ พลอยอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ข้างหลังของพลอยก็จะเป็นแหวนนะคะ เราก็นำมาเติมนะคะ แหวน ต่อไปนะคะ ใครที่นั่งอยู่ระหว่างออมสินกับเข้ม ออมสินกับเข้มนะคะ ตัวนี้ออมสิน ตัวนี้เข้มนะคะ นั่งอยู่ระหว่างก็จะเป็นอ่อนนั่นเองนะคะ มาดู ข้อต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น ตู้เก็บอุปกรณ์กีฬานะคะ เด็กดีใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วช่วยเก็บเข้าที่เดิมด้วยนะคะ เรามาดู ตู้เก็บอุปกรณ์ก็จะมีทั้งหมด ชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่างนะคะ แล้วก็มีเลขกำกับเป็น 1 ถึง 9 ตามนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาตอบคำถามนะคะ เขาบอกว่า ลูกกอล์ฟ เก็บลิ้นชัก ชั้นล่างขวา คือลิ้นชักหมายเลขอะไรชั้นล่าง ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็คือชั้นนี้ ขวาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เพราะนั้นลูกกอล์ฟก็จะเก็บที่หมายเลข 9 นะคะ ต่อไป ลูกเทนนิส เก็บลิ้นชักชั้นบนข้างซ้ายชั้นบนข้างซ้าย ชั้นบนก็คือชั้นนี้ข้างซ้ายก็จะเป็น หมายเลขนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 1 นั่นเองนะคะ ต่อไป ลูกปิงปอง เก็บลิ้นชักชั้นกลางตรงกลางนะคะ ชั้นกลาง ก็คือชั้นนี้ตรงกลางก็จะเป็น หมายเลข 5 นะคะ เราก็ นำไปตอบนะคะ ต่อไป ลูกแบดมินตันนะคะ ลูกแบดมินตันเก็บลิ้นชักชั้นบนตรงกลางชั้นบนสุดนะคะ ชั้นบนสุดตรงกลาง อันนี้คือชั้นบนนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นหมายเลข2นะคะ เราก็นำไปเติมนะคะ ต่อไป ลูกตะกร้อนะคะ เก็บในลิ้นชักชั้นล่างข้างซ้าย ชั้นล่าง ข้างซ้ายล่างซ้ายก็จะเป็น หมายเลข7นะคะ ต่อไป